สวัสดีค่ะ มิ้นเองนะคะ วันนี้ก็ได้รวบรวมคำถามของเพื่อนๆจากในเอ่อ Messenger แล้วก็ใน Indirect Message เนาะ ก็เลยจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ให้เพื่อนๆค่ะ เกี่ยวกับเรียนพยาบาลที่แคนาดานะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เอิ่มก่อนอื่นขอบอกนิดนึงว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่อัดเนาะ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ เอ่อ แล้วก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆว่า เอ่อ คำถามคำตอบที่มิ้นได้รวบรวมมาทำในคลิปวิดีโอนี้นะ เป็นคำถามแล้วก็ เอ่อ ที่มิ้นสามารถตอบได้นะ เอ่อ จากประสบการณ์แล้วก็มิ้นได้ไปหาข้อมูลบ้างเล็กน้อย แล้วก็ถามจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ที่นี้นะคะ ที่เขามีประสบการณ์ตรงในด้าน เอ่อ เกี่ยวกับ Apply พี อาร์ อะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ โอเค ส่วน เอ่อ คำถามที่เกี่ยวกับแบบขอทุนยังไง มี มีเรื่องเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ย คือมินไม่รู้จริงๆเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกนะคะ ถามว่ามินมาเรียนแคนาดาได้ยังไง คือมินเนี่ยมาเรียนแคนาดาได้เนี่ย เพราะว่ามาแคนาดาได้เพราะว่าคุณแม่เนี่ยได้แต่งงานกับชาวแคนาเดียนแล้ว ก็เลย apply พี อาร์ ให้มินแล้วก็น้องสาว ก็เลย เราก็เลยได้ พี อาร์ แล้วเราก็เลยย้ายมาที่นี้นะ ตอนนี้มินก็อยู่ที่นี่ประมาณ ห้า ปีแล้ว เมืองแรกที่มินย้ายมาอยู่เนี่ยคือเรียกว่า เอ่อ Lethbridge นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ เอ่อ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ชานเมืองนะ อ่า ส่วนมินเนี่ยอยู่รัฐอัลเบอร์ตานะคะ อัลเบอร์ตาเนี่ย อ่า ขอเกริ่นนิดนึงก็คือมีเมืองหลวงคือเมืองเอ็ดมันตัน ซึ่งเป็นเมืองปัจจุบันที่มินอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีอีกเมืองที่แนะนำก็คือ เอ่อ คาลการี ก็คือเป็นเมืองที่ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ อ่า คนอยู่เยอะ อ่า แล้วส่วนเมืองที่มินจะแนะนำให้เนี่ย ก็คือเมือง Lethbridge ที่มินเคยไปอยู่นะ แล้วก็เรียนจบมาจากที่เมืองนั้นนะคะ โอเค อ่า คำถามที่สองเนี่ย ว่ามินมาเรียนพยาบาลได้ยังไงนะคะ อ่า ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเรียนพยาบาลได้แบบ คือมันไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยเรียนสายวิทย์อะไรเงี้ยมาก่อน แล้วแบบ เออ เรียน เอ แบค Art Eng Minor อะ เรียน Business Japanese อะ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวกับแบบพยาบาลโดยสิ้นเชิง แล้วแบบ ก็คืออยู่ดีจะมาเรียน แต่ว่าต้องขอบคุณคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่บอกว่า เออ ให้มาเรียนสายงานด้าน Healthcare ที่ ที่เนี้ย มันจะแบบ เอ่อ หางานง่าย แล้วก็เงินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมินก็แบบโอเค เมื่อก่อนตอน
เด็กๆอ่ะคือเคยอยากเป็นหมอแต่ก็แบบคือแบบว่ามันก็ยากอะนะโอเคนั่นแหละก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่ามิ้นมาเรียนพยาบาล
เอ่อส่วนที่มิ้นมาเรียนยังไงนะ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยมิ้นไม่ได้มีสอบคะแนน ไอ เอล อะไรทั้งนั้นเลยใช่ปะมิ้นก็มาสอบเอ่อภาษาอังกฤษเลื่อนขั้นก่อนเนาะว่าเขาก็จะจับเราอะไปอยู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษเลเวลไหนเอ่อเพื่อเราเป็นการอัปเกรดของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นที่มินเรียนจบเนี่ยเขาเรียกว่า อี เอส แอล ทุกคนคลาสที่มินเรียนอะคือเป็น English เอ่อ as second language แล้วพอเรียนจบมินก็เลยเรียนพวกภาษาอังกฤษแบบเหมือนเป็นคลาส writing reading อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เอ่อ take เอ่อเอ่อเรียนเลขเหมือนแบบไปสอบเลขอะแล้วก็เอ่อเรียน bio class นะคะ เป็น สาม ตัวหลักที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำเกรดให้ดีหน่อย เพราะว่าจะเป็นตัวที่แบบวัดว่าทุกคนอะจะสามารถเข้าไปสู่โปรแกรม nursing ได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็มีการแข่งขันกันด้วยนะ คนที่ได้เกรดทำเกรดดีๆอ่ะก็จะมีโอกาสเข้า nursing อ่ะมากมากกว่า ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องไปอยู่ใน waiting list นึกออกไหมเออ โอเคนะ คำถามต่อไป ภาษาไม่เก่งมาได้หรือเปล่า มาได้ค่ะ ก็เหมือนที่มินบอกว่าที่มินมาแล้วมินก็ได้ไปสอบ เออแบบว่าวัดระดับภาษาอังกฤษ แล้วก็ไปเรียนคลาสอัปเกรดภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าขอแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆแบบอยู่ที่ไทยตอนเนี้ยแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษมาเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะช่วยได้มากเลย การที่ทุกคนอะมาเรียนคลาสอัปเกรดภาษาอังกฤษที่นี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบ เออคุณสอบภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็จะวัดว่าคุณเนี่ยควรจะเข้าไปอยู่คลาสเลเวลที่เท่าไหร่ แล้วในห้องเรียนนะนะก็จะเป็นคนที่มีความแบบเอ่อทักษะเลเวลเดียวกับคุณอะไรประมาณเนี้ย แล้วทุกคนก็จะสามารถแบบพัฒนาศึกษาแบบพัฒนาภาษาอังกฤษไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย คือไม่ต้องเขินอายว่าแบบอุ๊ยเราดูพูดไม่เก่งอะไรเงี้ย ไม่ต้องนะ ทุกคนต้องกล้าพูดกับคนที่อยู่ในคลาส สายงาน Healthcare มีอะไรบ้างนะคะที่แคนาดานะงาน Healthcare ที่มิ้นแนะนำนะก็มี อาร์ เอ็น แอล พี เอ็น Healthcare Aide เอ่อบางคนก็เรียนเอ่อเป็น Massage Therapy ก็มีนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ส่วน อาร์ เอ็น กับ แอล พี เอ็น เนี่ยต่างกันยังไง อาร์ เอ็น เนี่ยจะเรียน สี่ ปี สี่ ปี แต่ว่าเรียนที่มหาลัย จะได้ดีกรีมานะคะ ส่วน แอล พี เอ็น เนี่ย ก็คือเรียนเป็น diploma ที่ college นะคะ แล้วก็ Healthcare Aide เนี่ยจะเป็นโปรแกรม หนึ่ง ปีที่ college โอเค Healthcare Aide เอ่อ คืออะไร คือไม่แน่ใจภาษาไทยแบบที่ไทยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ว่า Healthcare Aide เนี่ยมันคือคนที่เหมือนแบบเหมือนผู้ช่วยพยาบาลบ้างไม่รู้อะแต่เหมือนเป็นคนที่แบบทำความสะอาดช่วยผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าคนแก่หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเอ่อป้อนอาหารเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรแบบเนี้ยผ้า เออ ให้กับคนไข้หรือว่าผู้สูงอายุที่นี้นะคะแต่บอกไว้ก่อนว่าคนที่อยากเรียนพยาบาลที่แคนาดาเนี่ย จะต้องสามารถเอ่อยอมรับเรื่องพวกแบบเอ่อปัสสาวะอุจจาระได้นะคะ แบบต้องสามารถทำได้อะแบบ cleaning อะเออทุกคนจะต้องแบบ dealing กับเรื่องแบบเนี้ยได้ ถ้าใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยฉันแบบรับไม่ได้กับเรื่องต้องมา clean แบบเออแบบทำความสะอาดอะไรแบบเนี้ยให้กับคนแก่หรืออะไรเงี้ย ทุกคนหมดสิทธิ์ค่ะ คือทุกคนจะทำงานอย่างไม่มีความสุข คือไม่ก็ไม่ใช่ว่ามิ้นแบบชอบทำความสะอาดอะไรแบบนั้นนะ แต่คือแบบมันมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานอะเนาะโอเค ทุกคนก็ต้องยอมรับในจุดจุดนี้อืมโอเคคำถามคำถามต่อไปนะคะ ก็คือว่าต้องจบปริญญาตรีไหมถึงจะมาที่เรียนที่นี้ได้ บอกเลยว่าไม่ค่ะ แต่ถ้าถ้าจะเรียนจบก็มาได้นะ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะคือคุณจะต้องเรียนจบ high school แล้วมานี่อ๋อแล้วถ้าใครอยากจะมานะ ก็ต้องเอ่อแปลภาษาเอ่อ translate พวก transcription อะให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะต่อมารายได้ แอล พี เอ็น กับ อาร์ เอ็น เนี่ยต่างกันยังไง บอกว่ารายได้เอ่อจะไม่จะไม่บอกเป็นจุดทศนิยมอะไรประมาณนี้นะ ขอบอกเป็นแบบเลขกลมๆแล้วกันเอ่อ อาร์ เอ็น เนี่ยรายได้ สามสิบห้า ดอลต่อชั่วโมง ส่วน แอล พี เอ็น เนี่ยรายได้ ยี่สิบหก ดอลต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกเอ่อทุกเอ่อสายงานเนี่ยมันก็สามารถอัปเกรดได้นะ เพราะว่าอย่างมิ้นตอนเนี้ยมิ้นเป็น แอล พี เอ็น ใช่ปะสมมุติว่ามิ้นทำงานเก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆอะรายได้มิ้นก็จะเพิ่มสูงสุดได้ถึงแบบ สามสิบห้า ดอลอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็คือดี แล้วก็มี benefit อะไรอย่างงี้ด้วยทุกคนเอ่อ ถ้าทุกคนได้ทำงานแบบพาร์ทไทม์หรืออะไรเงี้ย ก็จะมี benefit ของบริษัทนั้นๆที่ทุกคนทำอยู่ ก็พวก benefit เกี่ยวกับแบบค่าตรวจตาทำฟันหาหมอ แบบหาหมอในที่นี้หมายถึงว่าไปหาแบบไปทำไปนวดไป chiropractor อะไรเงี้ยหมอจัดกระดูก อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนด้าน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร healthcare ที่เนี้ยก็คือรักษาฟรีอยู่แล้วเนาะยกเว้นค่ายาทุกคนจ่ายเอง อันนี้ทุกคนน่าจะพอรู้มาบ้างแล้วเนาะต่อมา ที่แคนาดาเนี่ยใช้ภาษาอะไรในการเรียนคะ ก็คือที่นี้นะคะก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษ ยกเว้นที่คิวเบกที่เดียวที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเนาะมีคำถามถามอันนึงถามว่า แล้วถ้ามีวุฒิพยาบาลที่ไทยล่ะสาสามารถมาได้ไหมแบบต้องมาเรียนใหม่หมดเลยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ทุกคนอันเนี้ยขอตอบว่าเอ่อให้ทุกคนเข้าไปดูที่เว็บไซต์เอ่อ เอ็น เอ็น เอ เอส นะคะ เดี๋ยวมินจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ คืออันเนี้ยเพื่อนร่วมงานมินที่เขาเอ่อเรียนจบพยาบาลจากประเทศเขาอะเขาบอกว่าเอ่อเขาก็สามารถเอาวุฒิที่เขามีเนี่ยไปเทียบกับวุฒิที่แคนาดาผ่านไอเว็บไซต์อันเนี้ยได้ คือคุณต้องสมัครไปอะเนาะเอ่อว่าจะเทียบเท่าได้หรือเปล่า จะต้องมาเรียนใหม่หรือว่าเออสามารถใช้วุฒิดีได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยทุกคนต้องไปหารายละเอียดเพิ่มเติมกันในเว็บนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้คือเป็นเป็นคำที่เพื่อนร่วมงานมินบอกมานะ คือเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าคุณจะมีแบบวุฒิจากบ้านบ้านเกิดมา ส่วนใหญ่ก็คือต้องมาเรียนอีกรอบอยู่ดีอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดเอาไว้เนาะ แต่ทุกคนสามารถเข้า อย่าลืมว่าทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้ในในเว็บไซต์อันนั้นเอ่อโอเคคำถามต่อไปก็คือ มีข้อจำกัดอะไรในการเรียนที่ college หรือเรียนมหาลัยที่แคนาดาหรือเปล่า ไม่มีค่ะ ยกเว้นคุณจบ high school นอกนั้นเนี่ย อายุเท่าไหร่จะ สี่สิบ ห้าสิบ หรือมากกว่านั้นก็สามารถเรียนได้นะคะ แล้วก็เพศเนี่ยแบบเรียนพยาบาลสามารถเรียนได้หมดเลยแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อผู้หญิงผู้ชายมีเป็นเพศที่สามหรืออะไรเงี้ย คือมีคนถามคำถามอะเนาะ เอ่อแล้วก็จะมีรอยสักหรือไม่มีรอยสักก็เรียนได้นะคะเพื่อนๆ เออ จะท้องจะมีลูกกี่คนเรียนได้หมดทุกคน โอเคนะมาไม่มีข้อจำกัดในการเรียนทุกคนทุกวันคือการเรียนรู้ ทุกคนสามารถเรียนได้ค่ะที่นี่ แนะนำอย่างหนึ่ง อย่างที่มินอะบอกทุกคนเนาะว่ามินอะเรียนจบจากเอ่อ Lethbridge College นะคะเอ่อคือมันเป็นเมืองเล็กๆอะทุกคนเมืองเนี้ย เออแล้วแบบ คือมันไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องไปอยู่แบบเมืองใหญ่ๆอะ เพราะว่าเอาจริงถ้าทุกคนไปอยู่เมืองใหญ่ค่าใช้จ่ายมันก็มากขึ้นอะ แบบค่าที่อยู่เงี้ยมันก็แพงมากขึ้น ค่ากินเงี้ยทุกคนแบบคือมิ้นแบบชอบกินใช่ป่ะแบบกินจุกกินจิกอย่างเงี้ยแบบเห็นร้านอาหารเกาหลีนู่นนั่นนี่ bubble tea ก็อยากกินนะทุกคนก็ซื้อเงินก็หมดไปกับของกินมันก็ไม่เหลือเก็บแต่ถ้าทุกคนอยู่เมืองแบบ เออเล็กๆหน่อยเงี้ยทุกคนก็แบบคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีร้านอาหารเอเชียอะไรอย่างงี้นะมันก็มีแต่ว่าทุกคนก็ ส่วนใหญ่ทุกคนก็ควรทำกับข้าวกินเองอันนี้คือวิธีที่ประหยัดที่สุด skill ก่อนมาแคนาดาค่ะหนึ่งภาษาอังกฤษเบื้องต้นสองฝึกทำอาหารเบื้องต้นด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> มันจะช่วยได้มากโอเค แล้วก็ต่อไปสิ่งที่อยากจะพูดเนี่ย ก็คือ ค่าเทอมทุกคนลืมบอกไปค่าเทอมมีคนถามมาเยอะมากเลยว่าค่าเทอมเนี่ยมันเท่าไหร่ บอกเลยว่าค่าเทอมสำหรับ international student จะ ก็ แพงนิดนึง ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทไทยนะคะ เออต่อปีต่อปีอันนี้คือเป็นค่ารวมพวกแบบนะ tuition แบบค่าเทอมค่าหนังสือค่าแบบ supplies ต่างๆที่เขาแบบ estimate ค่าเทอมไว้ให้ในเว็บไซต์ของ college นะสามารถ ไป ดูแล้วก็ไปเช็คกันได้นะคะว่าเออค่าเทอมแต่ละโปรแกรมเนี่ยราคาเท่าไหร่เนาะ คำถามต่อไปก็คือ เอ่อมาที่ในระหว่างเรียนเนี่ยสามารถทำงานได้หรือเปล่าก็บอกเลยว่าทำงานได้นะคะก็คือจะใช้เรามี student visa ใช่ไหมคะก็จะเอ่อสามารถทำงานได้ยี่สิบชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะอันนี้คือสำหรับ student visa คำถามต่อไปนะคะก็คือเรียนพยาบาลยากไหมคะ ก็ เอาจริงก็แอบยากนะแบบเพราะเราไม่เคยเรียนใช่ไหมแต่ มันมันใช้ความขยันอะทุกคนแบบ คือมิ้นอะเอาจริงไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งอะเออแล้วก็เราก็ใช้เวลาในการแบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันภาษาอังกฤษมันไม่ใช่แบบภาษาแม่ของเราเนาะ เออแต่ว่าเราก็ไม่ท้อค่ะเราก็ ใช้ความขยันแล้วก็แบบ ฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหัดออกไปพูดคุยกับคนที่นี้อะไรเงี้ยฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าทุกคนสามารถจับกลุ่มแบบ เจอเพื่อนๆที่โรงเรียนแล้วแบบว่าเออมามา study มาติวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากๆเลย แล้วแบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถไปถามอาจารย์ได้นะ คือเขาพร้อมที่จะตอบคำถามอะคือแบบเขาไม่มาแบบว่านะ ถ้าเธอแบบตอบผิดในห้องเรียนหรือแบบมีคำถามท้ายคาบหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ พร้อม คือแบบพร้อมที่จะตอบคำถามเราอะ ส่วนอันต่อไปที่มิ้นอยากจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องหลังจากที่ทุกคนเรียนจบแล้วนะ ไม่ว่าจะโปรแกรมแบบ หนึ่ง ปี สอง ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ คือสมมติว่าถ้าอันนี้สมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเรียน take take class เนี่ยหนึ่งปีใช่ปะทุกคนก็จะได้ one year work permit หลังจากที่เรียนจบนะ ส่วนถ้าคุณ take class สอง ปีเนี่ย คุณก็จะได้ two เอ่อ three years ก็คือ สาม ปี work permit เออ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณทำงานไปประมาณ หนึ่ง ปีเนาะ เออทำงาน หนึ่ง ปีเนี่ย ทุกคนก็จะสามารถมีสอง choice ให้เลือกก็ในการแบบว่ามีสอง choice ให้เลือกในการเอ่อ apply P R เขาเรียกว่า express entry นะคะ express entry กับอีกอันนึงเนี่ย เรียกว่า A N I P A N I P นะทุกคน ต่างกันยังไง Express Entry อันนี้มินก็ลิงก์เอ่อเว็บไซต์เอาไว้ให้เหมือนกัน ชื่อเว็บไซต์ C I C นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเเช็คได้แล้วก็ในเว็บเนี้ยดีมากๆ เพราะว่ามันพูดมันมีข้อมูลทุกอย่างเลยเกี่ยวกับว่า อยากมาเป็นแบบ international student ทำยังไง อยาก apply P R ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย โอเค กลับมาเรื่อง express entry ก็คือว่าอันเนี้ยจะต้องมีคะแนน ไอ เอล ด้วย แล้วก็คุณจะต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย หนึ่ง ปี คือเหมือนหลังจากคุณทำงานที่แคนาดามา หนึ่ง ปีแล้ว ก็สามารถ apply อันเนี้ยได้ ซึ่งเขาก็จะมีคำถามเนี่ยถามว่าแบบเป็นการแบบตรวจสอบว่าคุณเนี่ยเหมาะสมที่จะ get P R ที่นี้หรือเปล่านะ ก็คือมันก็จะเป็น point อะมาเป็นในการตอบคำถามแต่ละคำถาม ถ้าคุณได้ point มากๆ รู้สึกว่ามันจะแบบมากสี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปหรืออะไรประมาณเนี้ย ถ้าได้ point มากกว่านั้นอะคือจะมีสิทธิ์ในการแบบได้ได้ P R เร็วอะเออ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ทุกคนก็ต้องอาจจะอยู่ในแบบ waiting list อะไรแบบเนี้ย โอเคเอ่อส่วน A N I P เนี่ย มันคือ มันคือคนที่อยากจะ immigration แล้วก็ทำงานที่อัลเบอร์ตานี้นะคะ ต่างกับไอ Express Entry ยังไงเนี่ยเขาบอกว่ามันอ่า waiting time เนี่ยอาจจะใช้เวลานานมากกว่าเนาะ เออ อันเนี้ยแหละคือจุดที่ต่างกัน คืออยากจะบอกว่าอาชีพพยาบาลที่เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเท่ มันดูเท่อะสำหรับมินอะแบบ เออ แล้วทุกคนก็แบบเท่าเทียมกัน ไม่มีการแบบเหยียดอะไรทั้งนั้น แบบไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนอะที่เนี้ยคือมีหลากหลายเชื้อชาติมากที่แบบมาเรียนพยาบาลอะแบบ เออ แล้วเขาก็แบบ แบบคนเอเชียอย่างเราเนี่ย มันก็ไม่ได้แพ้แบบพวก native speaker เลยอะนึกออกไหมแบบ เออ เราก็ต้องทำให้ได้เนาะ ทุกคนวันนี้ก็เนี่ยแหละเป็นทุกอย่างที่มินได้รวบรวมมาเนาะเอ่อถ้าพูดถ้ามินพูดอะไรผิดไปหรือพูดแบบงงกงกงแบบไม่รู้เรื่องพูดวกไปวนมายังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ คือแบบมันเป็นคลิปแรกเนาะแล้วก็แบบนี่ก็ตั้งใจทำสุดๆแล้วเอ่อแต่ว่าถ้ามีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็เอ่อถ้าต่อไปอยากให้มิ้นทำคลิปอะไรเพิ่มแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พิมพ์ทิ้งเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัดเพิ่มหรือว่าจะมาทำคลิปเพิ่มอะไรก็ว่ากัน โอเคนะ งั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย